สวัสดีค่ะ วันนี้YAIKATAพาอลเวงจะมารีวิวกล่องสุ่มนะคะ จากร้าน JR เจนจิรานะคะยายได้สั่งส่งกล่องสุ่มนะคะร้าน JR เจนจิรามา 3 กล่องนะคะเขาก็นำมาใน2กล่องส่งในกล่องใหญ่รวบรวมกันนะคะ 3 กล่องนะคะ เรามาเปิดดูนะคะว่านะคะในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ เห็นโฆษณาบอกว่านะคะ ทุกกล่องนะคะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะคะทั้งมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์นะคะทองและก็เงินนะคะ มาดูซิว่านะคะ อย่างที่เขาโฆษณาหรือไม่นะคะ คุณยายก็สั่งมา3กล่องนะคะ เห็นเชียร์ยายบอกว่าสั่ง3กล่องก็มีสิทธิ์ลุ้นทุกกล่องนะคะเปิดดูเลยนะคะ เจ้าหน้าที่เพิ่งไปส่งตอนเช้านี่นะคะมาดูนะคะกล่องสุ่มนะคะ297บาทมีอะไรบ้างนะคะ กล่องที่1นะคะ ดูนะคะกล่องที่1อะไรบ้างเอ้ยกล่องที่1นะคะ3กล่องนะคะ ข้างในกล่องใหญ่นี้จะมี3กล่องนะคะ3ชิ้นนี้นะคะสุ่มมาที่297บาทเก็บปลายทางนะคะ297บาทไปทางนะคะดูซินะคะว่านะคะในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ เห็นว่ามีรางวัลใหญ่เป็นจักรยานยนต์ด้วยนะคะสกูตเตอร์ด้วยนะคะ ดูซิยายจะได้อะไรบ้างเอ่ยนะคะกล่องที่1นะคะ เปิดแล้วนะคะ <coughs> โอ้ยอะไรเนี่ยกล่องที่1มีอะไรเนี่ยไม่รู้เลย เป็นอะไรเอ่ยนะคะอันนี้เป็นอะไรยายไม่ทราบนะอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษนะมาเห็นลุงด้วยนะคะกล่องที่1ผ่านไปนะคะ กล่องที่2นะคะโอ้โอ้มือเจ็บค่ะกล่องที่2เป็นอะไรเนี่ยนะคะอะไรเนี่ยรถวิ่งสมัยจะเป็นครีมน้ำหอมหรือเปล่านะกล่องที่2นะคะไปแล้วกล่องที่3นะคะโอ้ยกล่องที่3ก็เป็นอันนี้อีกนะคะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะนี่อะไรอ่านดูสิน้องยายอ่านไม่เห็นเลยเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะอ่ะเปิดดูกันแล้วกันสามกล่องนี่ฮะสามอย่างสามกล่องนี้นะคะนะคะนี่ฮะสามกล่องสามอย่างนะคะไม่มีอะไรอีกแล้วนะคะ297บาทนะคะอะไรเนี่ยมีสีดำสีแดงสีอะไรได้เดี๋ยวยายจะเปิดให้ดูนะคะว่าในนี้เป็นสินค้าอะไรเอ่ย กล่องสุ่มนะคะ297บาท <laughs> ผิดหวัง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 มากเลย สั่งไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะเพิ่งได้รับนะคะ อ๋อกลิ่นอะไรน้ำหอมหรือเปล่าหรืออะไรเอ่ยเนี่ย แกะยากเนาะ จะแกะถูกไหมเนี่ยโอเค เป็นอะไรเนี่ยเซรั่มเหรอ เป็นอะไรเนี่ยเป็นขวดอย่างนี้นะคะ อะไรเนี่ย อ่านมองไม่เห็นด้วย คืออะไรเอ่ยนะคะคืออะไรเอ่ยเดี๋ยวยายจะมาเฉลยที่หลังนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ กล่องที่สอง กล่องที่ สองเป็นอะไรเนี่ย เป็นครีมอะไรก็ไม่รู้นะ นี่กล่องที่สาม นะคะ เป็นอะไรเอ่ยกล่องที่สามนะ เป็นอะไรเนี่ย ยาย ไม่เคยใช้นะ ก็นะคะซื้อกล่องสุ่มมานะคะบอกว่าในรุ่นดีที่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะคะก็เป็นเหมือนกันนะคะอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวยายจะมาเฉลยที่หลังนะยายก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะสรุปแล้วนะคะ ไม่ได้อะไรเลยนะคะ สรุปแล้วได้ครีมนะคะครีมนี่ค่ะ นะคะ ยายก็ไม่รู้คุณภาพเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังทีหลังนะคะ ก็นะคะผิดหวังนิดหน่อยนะคะ สรุปแล้วก็คือเราไม่ได้อะไรเลยนอกจาก2-3สิ่งนี้นะคะมีครีมมีอะไรก็ไม่รู้นะคะยายก็ไม่เคยใช้นะคะยายก็นะคะถือว่าเราเล่นนะคะสนุกสนานของเรานะคะกล่องสุ่มนะคะเสียงดวงของเราก็แสดงว่าดวงเราไม่ดีนะคะหรืออาจจะเป็นแนวทางของเขาแนวนี้ก็ไม่รู้นะคะก็นะคะไม่ต้องไป ตามแนวของเขาหรอกค่ะนะคะกล่องสุ่มกล่องเสริมอะไรนี่นะคะ อยากได้อะไรก็เก็บเงินหาซื้อเองดีกว่านะคะ ไว้พบกันนะคะคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะเป็นสัญญาณเตือนเพื่อไม่ให้พลาดนะคะการชมคลิปต่อไปของคุณยายนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ยายก็ไม่รู้คุณภาพเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังทีหลังนะคะ